Zero trans bakery นะคะ จะเป็นบลูเบอรี่เค้กนะคะ ใช้เป็นแบบกรีกโยเกิร์ต อันนี้ไม่ได้มีน้ำตาลผสม ซึ่งข้างล่างนี่ก็น่าจะเป็นโอรีโอนะคะ เดี๋ยวเราไปลองชิมอีกทีหนึ่ง แล้วก็บลูเบอรี่แน่นมากนะคะ เปิดกล่องมาคือหอมบลูเบอรี่มาก กล่องนี้ สองร้อยแปดสิบ นะคะ เป็นกล่องเล็ก ชิม ลองชิมนะคะ เนื้อกรีกโยเกิร์ตแน่นเบอร์ อืม ข้างล่างเป็นโอริโอ อร่อย เข้ากันมาก อืม กรีกโยเกิร์ตหวาน ไม่เปรี้ยวมาก อร่อยนะคะ มีประโยชน์ อืม ไปลองนะคะ